พริกเป็นใบกูด ใบหงิก ใบงอ เป็นราสนิม มะเขือเทศก็เช่นกันจ้าพี่น้อง เป็นใบกูด ใบหงิก ใบงอ เป็นราสนิม รักษาแบบใดแก้แบบใดสำหรับคลิปนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องไปเบิ่งผลลัพธ์ที่แม่ลำไพทำไว้ ว่าเพิ่นแก้ได้จริงบ่สำหรับ เอฟ ซี มือใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งที่แม่ลำไพเฮ็ดไว้จ้าพี่น้องมะเขือเทศ หลายๆคนเป็นคือ อ่า ที่แม่ลำไพเฮ็ดไว้แล้วเพิ่นคืนจ้าพี่น้อง เพิ่นคืนแม่ลำไพก็รู้ว่าเฮ็ดมาแบบนี้เพิ่นคืนแบบนี้มาตลอดก็จังว่ามานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งไปหลายรอบแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะแต่ก็อยากให้เห็นผลลัพธ์จ้าพี่น้องอยากให้เห็นสิ่งที่เพิ่นเป็นแล้วก็เพิ่นคืนเพิ่นคืนแบบใดเพิ่นหายจริงบ่ มื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องไปเบิ่งเอา มะเขือเทศกับพริกที่เพิ่นเป็นที่แม่ลำไพแก้โรคไปแล้วเพิ่นคืนแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้จะเป็นมะเขือเทศ เลสตาจ้าพี่น้องเลสตาเป็นพันธุ์กินสด รสหวานจ้าพี่น้อง แม่ลำไพปลูกไว้ หลายอย่างหลายแนวหลายชนิดพอสมควรจ้าพี่น้องไอ้ตัวนี้จะเป็น พันธุ์สีดาแต่ว่าเพิ่นเป็นพันธุ์ใหญ่ลูกใหญ่ได้จ้าพี่น้องเป็นพันธุ์ใหญ่ลูกใหญ่เป็นพันธุ์สีดาลูกใหญ่ สิบ่เป็นพันธุ์สีดาลูกน้อยคือทั่วไปจ้าพี่น้อง เพิ่นเป็นคนละสายพันธุ์กันจ้าแต่ว่าแม่ลำไพจำบ่ได้ว่าเพิ่นชื่อว่าหยังแต่ว่าพันธุ์สีดาแหละจ้าแต่ว่าเขาสิมีชื่อต่อท้ายอีกอยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นคนละสายพันธุ์กันจ้าพี่น้อง ดกคักแม่ลำไพปลูกมะเขือเทศไว้อ้อมรั้วอ้อมสวนจ้าพี่น้องเดินไปไสก็มีแต่มะเขือเทศแต่หลายๆคนก็ปลูกบ่ได้กินเพราะว่ามะเขือเทศเป็นใบหงิกใบงอของแม่ลำไพก็เป็นคือกันแต่ว่าแม่ลำไพใส่วิธีนี้แล้วมันคืนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เบิ่งอันนี้เพิ่นก็เกิดธรรมชาติแต่แม่ลำไพก็เสียดายจ้าพี่น้องเกิดอยู่ไสก็งามอยู่หันแล้วก็ดกอยู่หันจ้าพี่น้องแม่ลำไพเสียดายก็เก็บไว้จ้าพี่น้องเก็บไว้ มะเขือเทศในสวนแม่ลำไพก็มีหลากหลายสายพันธุ์จ้าพี่น้องมีหลากหลายสายพันธุ์เห็นบ่นี่แม่ลำไพก็ปลูกใส่กระถางหกนิ้วเด้อจ้าพี่น้องนี่ ปลูกใส่กระถางหกนิ้วก็สิมีหลากหลายสายพันธุ์จ้า สำหรับมะเขือเทศ ที่แม่ลำไพทั้งปลูกแน่แล้วก็บ่ได้ปลูกบางต้นเพิ่นก็เกิดเองธรรมชาติคือต้นนี้จ้าพี่น้องต้นนี้เพิ่นเกิดเกิดจากเมล็ดพันธุ์ผักจ้าซื้อเมล็ดพันธุ์ผักมามาปลูก แล้วเพิ่นก็เกิดมานำเมล็ดพันธุ์ผัก แม่ลำไพก็เก็บไว้บ่บ่ถอนเพิ่นทิ้งจ้าเสียดายจ้าพี่น้อง อยากเห็นลูกเห็นหน่วยว่าเพิ่นจะเกิดมาเป็นลูกเป็นหน่วยแบบใดว่าซั่นจ้าพี่น้องก็เป็นหน่วยแบบนี้แหละจ้าพี่น้องเบิ่งกระปูดกระปีดกระปุ่มกระปิมว่าแม่นเพิ่นสิเป็นพันธุ์มะเขือเทศอ่า พันธุ์อันฟักทองน่ะแม่จ้าบ่เป็นจ้าพี่น้องเบิ่ง คือเป็นหน่วยจั่งซี้กระปูดกระปีดกระปุ่มกระปิ่มเป็นไปทุกหน่วยเลยจ้าพี่น้อง <laughs> เก็บเมล็ดพันธุ์จ้าพี่น้องของแปลกแม่ลำไพจะเก็บเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวแม่ลำพันธุ์จะพาไปเบิ่งแม่ลำไพจะพาไปเบิ่งมะเขือเทศพันธุ์เลื่อย อันนี้ต้นนี้เป็นพันธุ์ธรรมดาเพิ่นเกษียณอายุแล้วว่าจะรื้อแล้วจ้าแต่ยังบ่ทันมีเวลามารื้อ อันนี้มาเบิ่งพันธุ์เลื่อยสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังสนใจอยู่ก็สามารถทักแม่ลำไพเข้ามาท้ายคลิปแม่ลำไพจะให้อ่า จะให้เบอร์โทรช่องทางติดต่อไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับท้ายๆคลิป เพิ่นก็ยังไปเรื่อยๆคือเก่าจ้าเต็มซุ้มคือเก่าจ้าพี่น้อง ต้นเพิ่นแข็งแรงเพิ่นสามารถอยู่ได้โดนจ้าพี่น้องแดงเต็มซุ้มเลยจ้ามื้อนี้แม่ลำไพจะได้เก็บเก็บแล้วก็บีบเมล็ดตากแดดไว้จ้าพี่น้องถ้าช่วงนี้ก็สิได้เป็นเมล็ดสดไปเพาะ เขาก็สิเกิดเร็วงอกเร็วจ้าพี่น้องแต่ถ้าถ้าต้นเพิ่นเกษียณไปแล้วก็จะได้เป็นเม็ดแห้งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยอดเพิ่นต้นเพิ่นก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆจ้าพี่น้องอยู่ได้หกเดือนแล้วจ้าจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วจ้าพี่น้อง นี่บวบเพิ่นก็ยังสิเกษียณอายุแล้วเด้จ้าพี่น้องนี่ขนาดบวบเพิ่นก็สิเกษียณอายุแล้วนี่ แต่ว่าก็ยังพอได้เล็มได้เก็บอยู่แม่ลำไพบ่ทันได้ปลูกทดแทนไว้ก็เลยยังบ่ทันรื้อจ้าพี่น้อง ผุ่นฟักทองอ่า มะเขือเทศก็เต็มซุ้มคือเก่าจ้าพี่น้อง แดงเต็มซุ้มเลยจ้าพี่น้อง อันนี้เพิ่นนาปลูกเหมาะกับเหมาะกับหน้าฝนเลยจ้าพี่น้องเหมาะกับหน้าฝนเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลงดินบ่ได้อยู่ดินเพิ่นจะบ่เน่าหรือจะบ่เป็นเชื้อโรคเชื้อราจ้าพี่น้องรักษาดูแลง่ายถ้าเราปลูกมะเขือเทศขึ้นซุ้ม แม่ลำไพก็เพาะไว้ปลูกไว้อีกแล้วจ้าพี่น้อง ปานองุ่นแหมพี่น้องมึงดูถ้าเพิ่นสุกเที่ยๆคักๆแซ่บๆเพิ่นก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้องถ้าเพิ่นสุกเพิ่นเที่ย เพิ่นแดงเต็มที่ก็แซ่บอยู่จ้าพี่น้องเพิ่นบ่ออกเปรี้ยวคักจ้าพี่น้องเพิ่นบ่ออกเปรี้ยวคักสำหรับผู้ใดชอบกินมะเขือเทศก็ ก็กินสดได้จ้าพี่น้องกินสดได้เนื้อเพิ่นค่อนข้างจะหนาๆจักหน่อยจ้าพี่น้อง ต้นเพิ่นแข็งแรงสมบูรณ์ อยู่ได้โดนจ้าพี่น้องพันธุ์นี้ ถ้าอยากได้ก็ จังค่อยทักแม่ลำไพมาจ้าพี่น้องท้ายคลิปแม่ลำไพจะให้เบอร์โทรไว้ช่องทางติดต่อไว้นี่แน่ มีอยู่ทั่วทีปอ้อมหัวอ้อมสวนจ้าพี่น้องอ้อมหัวอ้อมสวนอยู่มะเขือเทศ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเอาแนวทางแล้วก็วิธีการรักษาดูแลมะเขือเทศซึ่งเป็นโรคใบหงิกใบงอ แม่ลำไพจะเก็บไปส่งตลาดจ้าพี่น้องมื้อนี้มันหลายเก็บตั้งแต่หน่วยที่เพิ่นอ่าสุก แดงๆคักๆจ้าพี่น้องออกเที่ยๆออกคือ พอสีชมพูแม่ลำไพก็ยังบ่ทันได้เก็บเพราะมันหลายคักจ้าพี่น้องมันหลายคัก มาเบิ่งพริกที่แม่ลำไพเฮ็ดไว้จ้าพี่น้องอันนี้เพิ่นเป็น อันนี้จะเป็นพริกพริกหวานจ้าพี่น้องพริกหวานชอบจะเป็นนี่ ใบเหลืองใบด่างใบกูดใบหงิกใบงอแล้วก็บ่ออกหมากออกหน่วยนี่แม่ลำไพเฮ็ดเพิ่นขึ้นแล้วจ้าพี่น้อง สิ่งที่สิเอามาใส่ ก็คือปูนขาวจ้ะพี่น้องมาหว่านแม่ลำไพหว่านให้เบิ่งมื้อนั้นเนาะหว่านให้เบิ่งมื้อนั้นละได้ประมาณ สามสี่ มื้อผ่านมา เพิ่นก็กลับคืนเป็นปกติเริ่มถอดยอดแล้วจ้าพี่น้องเริ่มถอดยอดแล้วพริก พริกแม่ลำไพเริ่มเป็นสังเกตเห็นเป็นเป็นนักๆแบบนี้เลยจ้าพี่น้องนี่เป็นนักๆคือต้นนี้เลยนี่นี่ล่ะคือต้นที่เพิ่นเป็นหนักจ้าพี่น้องเพิ่นสิเป็นเป็นใหม่เนาะจ้าพี่น้องเป็น เป็นอ่าคล้ายๆคล้ายๆลำที่ว่าเพิ่นสิแห้งอ่ะแล้วก็ใบกูดใบหงิกใบงอใบขาวใบด่างนี่เป็นแบบนี้เลยจ้าพี่น้องกูดหงิกงอลง นี่ แม่ลำไพหว่านปูนขาวให้แม่ลำไพบ่ล้างออกเบิดได้จ้าพี่น้องทุกมื้อนี้ก็ยังเห็นอยู่จ้าพี่น้องยังมีปูนขาวเต็มอยู่แม่ลำไพบ่ล้างออกเบิดเพราะว่าปล่อยให้เพิ่น เพิ่นค้างอยู่กับใบจ้าเพื่อเพิ่นสิได้ปราบเชื้อราจ้าพี่น้องปราบเชื้อราได้ ขึ้นทอดยอดใหม่เบิดแล้วจ้าพี่น้องสีเขียวกลับขึ้นมาเป็นปกติแล้วจ้าพี่น้อง ต้นอ่าสิ่งที่สำคัญ ปูนขาวแล้วก็ปุ๋ยจ้าพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือปุ๋ยเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าปุ๋ยเพิ่นเป็นยารักษาคือกันเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดให้ต้นพืชเพิ่นเป็นอาหารเสริมที่เฮ็ดให้ต้นพืช เจริญเติบโตงอกงามแล้วก็ทอดยอดใหม่ให้เพิ่นแข็งแรงจ้าพี่น้อง บอกง่ายๆก็คือคนเฮาได้กินอาหารเสริมนั่นล่ะจ้าพี่น้องนั่นล่ะก็คือสามารถ อ่ะใส่ปูนขาวแล้วก็ปุ๋ยพร้อมกันคือแม่ลำไพเฮ็ดให้เบิ่งคือวิธีแม่ลำไพเฮ็ดให้เบิ่งมื้อนั้นเนาะจ้าพี่น้องเนาะอันนี้มะเขือเทศแม่ลำไพแปลงนี่เป็นหนักคักแต่แม่ลำไพปล่อยทิ้งเพราะว่าหยัง ปล่อยทิ้งมาแล้วช่วงนึง เพราะว่าต้นเพิ่นแก่แล้วจ้ะพี่น้องแม่ลำไพคิดว่าเพิ่นเกษียณอายุแล้วก็เลยปล่อยปล่อยทิ้งเลย ปล่อยทิ้งแล้วบ่ดูแลเอาแล้วบ่ให้ปุ๋ยแล้วก็บ่ให้หยังมือลำไพเฮ็ดพร้อมกันมื้อนั้นมาสังเกตยอด ทอดยอดใหม่จ้ะพี่น้อง ซึ่งตอนนั้นเพิ่นสุดยอดแล้วได้จ้ะพี่น้องสุดแล้วคือบ่ไปต่อได้แล้วบ่มียอด และก็เป็นแบบ กูด หงิกงอเต็มที่เลยจ้ะพี่น้องแบบ คือแม่ลำไพคิดว่าบ่คิดว่าเพิ่นจะคืนจ้ะพี่น้องบ่คิดว่าเพิ่นจะคืน แม่ลำไพเลยทดลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง ทดลองเบิ่งว่าเป็นหนักๆอยากให้เป็นเคสเรียนรู้ศึกษาสำหรับพี่น้องว่า แค่ปูนขาวแล้วกับปุ๋ยนี่ก็สามารถแก้โรคได้แล้วจ้าพี่น้องเห็นบ่เป็นหนักๆแบบนี้เห็นบ่อันนี้เพิ่นกลับเพิ่นคืนแล้วจ้าพี่น้องเห็นบ่ แตกยอดใหม่แล้ว อันนี้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่จ้าพี่น้อง อย่ามองข้าม แค่ปูนขาวกับปุ๋ยสามารถรักษาแล้วก็แก้โรคสร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นพืชให้เพิ่นแข็งแรงให้เพิ่นแตกยอดใหม่ ให้เพิ่นสมบูรณ์กลับขึ้นมาแข็งแรงสมบูรณ์คือเก่าได้จ้าพี่น้อง อันนี้ สำหรับมือใหม่จ้ะสำหรับมือเก่าเพิ่นก็อาจจะมีวิธีหลากหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับมือใหม่เอาวิธีของแม่ลำไพไปเฮ็ดเบิ่งได้จ้ะแก้ได้จริงจ้ะพี่น้อง และบ่แม่นว่าแต่เฉพาะช่วงนี้หรือว่าเขตนี้ แม่ลำไพเฮ็ดมาถ้าผู้ใดติดตามแม่ลำไพมาตลอดตั้งแต่เริ่มทำเกษตรสิรู้ว่าแม่ลำไพใส่วิธีนี้มาตลอดจ้าพี่น้อง ใส่ปูนขาวกับปุ๋ยเป็นตัวแก้โรครักษาโรคเชื้อโรคเชื้อราโรคใบกูดใบหงิกใบงอแล้วก็ได้ผลจริงและก็เป็นการป้องกันพร้อมจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาใส่ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันเป็นมันจะเป็นการป้องกัน สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับช่องทางการติดต่อของแม่ลำไพก็คือ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ เด้อจ้าพี่น้อง ไอ ดี ไลน์ สามารถทักไลน์แม่ลำไพเข้ามาได้หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้จ้าพี่น้อง หรือว่าถ้าติดต่อทางไลน์บ่ได้หรือว่าพี่น้องบ่มีไลน์ก็สามารถติดต่อไปทาง Facebook เด้อจ้าพี่น้อง Facebook ก็คือ Facebook แม่ลำไพทองไทยจ้าพี่น้องพิมพ์เข้ามาคือ ลำไพทองไทยล่อลิงจ้าพี่น้องลำไพ ทองไทยธรรมดาจ้าพี่น้องบางคนพิมพ์เข้ามาหาบ่เจอ อาจจะพิมพ์บ่ถึงเนาะจ้าพี่น้องก็เลยหาบ่เจอจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้าคลิปนี้นี่คือต้นที่เป็นหนักเลยจ้าพี่น้องนี่แม่ลำไพให้เบิ่งทรงถ่ายว่าเป็นหนักๆสิเป็นแบบนี้จ้าพี่น้องนี่เพิ่นกำลังฟื้นจ้าพี่น้องบ่โตเลยจ้าพี่น้องนี่ฟื้น ฟื้นคืนชีพแล้วจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ามีหยังก็สามารถทักถาม มาทางไลน์หรือว่าเบอร์โทรหรือว่าทางเฟซบุ๊กได้เด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ